ครับ สวัสดีครับเน่อ ผมเอาบรรยากาศบ่าค่ำบ่าคืนเนี่ยนะ วันนี้นะ วันนี้ 14 ค่ำนะ มาผ่อล่อเนี่ย ตี้ฝายระบายน้ำอิง บ้านล่องหลิว อำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮายนะ ม่วนงันสันเล่า นี่ผ่อล่อ นี่ช่าง ช่างเขาช่างเต้าเนาะ
สวัสดีครับผม
โอ้ ไฟมาส่องนะ ไอ้น่ะ ช่างคนนี้นะ แกชอบติด บ่ใจ้ติดอย่างอื่นเนี่ย ติดฝ้าเพดาน <laughs> สุดยอดเลย
ขายติดตั้งฝ้าเพดาน
<laughs> ครับเน่อ บรรยากาศเนี่ย เปิ้นเอาลูกเอาหลานเอาเต้ามานี่นะ ปะโถ นี่ ตั้งครอบครัวนะครับเนาะ อบอุ่นนะ นี่ละ โอ้ นี่เปิ้นจ่อมกุ้งเน่อครับเน่อ จ่อมกุ้ง บรรยากาศนี่
บ่ใจ้ตั๋วน้อยนะครับ
ตั๋วเต้าแขน เต้าแขนได้แล้ว พอเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว คือพอ โอ้โห นี่นะ หาว่าผมโม้นะ บ่ใจ้โม้นะครับ นี่นะ โอ้ นี่เนี่ย กุ้งแม่น้ำอิงเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห จะไปเต้นเดี๋ยว เดี๋ยวลูกฟังเปิ้นก่ำลังโฆษณาเนี่ย ฟังเต้นเดี๋ยว กุ้งห่านี่หอ <laughs> เอาละครับ นี่แหละกุ้งน้ำอิงเนี่ยนะครับเด้อ โอ้ สุดยอดนะ ถ้ามาแอ่วมาแหวงนะครับเด้อ ราคาน่ะ ขายส่งน่ะ บ่าเดี่ยวกุ้งตี้บ่อต่างๆ เนี่ย บ่ใค่มีตั๋วใหญ่เต้าอี้เนี่ยนะ เพราะน้ำท่วมหมดแล้วเน่อ ถ้ามาตี้อำเภอเทิงน่ะ มาแวะมาเวียน มาแคมแม่น้ำอิง มาถามนะ มีกุ้งก่อนะ ถ้าใผได้โจคดีก็กิโล 200 250 300 เน่อ นี่นะ แล้วแต่ ถ้าแล้วแต่เน่อ ใผอู้ม่วนจ๋าหวานก็ได้ถูกหน่อย <laughs> ถ้าใผงาม ถ้าสาวๆ มาซื้อตี้บ่าวนะ ราคาบ่ต้องอู้เถิง คือฟรีนะเนาะ อันนี้กุ้งน้ำอิงแต๊ๆ นะครับ นี่นะ เป๋นๆ นะครับ นี่นะ นี่นะครับเนาะ โอ้ เป๋นผลพลอยได้จากน้ำท่วมนะครับเนาะ อี่ป้ออี่แม่เนาะ บางคนก็ว่า โอ้ มันท่วมแต๊ ท่วมว่า แต่บ่าเดี่ยวเฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตจากตี้น้ำท่วมมาแล้ว มันก็คือตอบแทนเฮาในทางอ้อมเหมือนกั๋นเนาะ ถ้าจะใด แม่ว่าแวะมาแวะเวียงกั๋นเน่อ เปิ้นใจ๊นะครับ ตับไก่เน่อ บ่าเดี่ยวเนี่ยไส้เดือนน่ะ ไส้เดือนมันกิ๋นนะ ไส้เดือน ตับไก่นะครับ หัวใจ๋ไก่ หัวใจ๋ไก่นี่ใผบ่ใค่ อันนี้ยากแล้วเน่อ เพราะหยัง มันนี่ก็มันเละ มันเสี้ยงเร็วเกินไปเนาะ ก็เลยบ่ใจ๊กั๋น เลยเอาหัวใจ๋ไก่ เอาไส้เดือน ไส้เดือนนี่ซ้ำหายากแค่ไหน วันนี้หมู่ตี้เปิ้นมาจ่อมกุ้งนี่บอกว่า โอ้ เอากุ้งมา เอาไส้เดือนมาขายเน่อ เดี๋ยวผม ได้ก่า จะเซาะหื้อนี่ เปิ้นขายกุ้งกิโล 300 ผมเอาไส้เดือนมาหื้อ ขายหื้อเปิ้นกิโล 500 นะ <laughs> จะได้ขายบ่ได้ขาย เอากุ้งไปอันนี้เนอะ แก่นะ ได้ สุดยอดเนอะ ช่างเต้านะครับเนอะ นี่นะ เปิ้นมาครอบครัวเนี่ย อบอุ่นนะครับเนอะ มีตี้นี่ตี้เดียวนะครับ ตี้ฝายประตูระบายน้ำบ้านฮ่องหลิวนะครับเนอะ เดี๋ยวจะหื้อผ่อเนี่ยครับ โอ้ เดี๋ยวผมขอปลดออกจากกล่องเนอะ นี่นะ นี่นะ นี่ละ โอ้ เปิ้นมาตึงครอบครัวเนี่ย โอ้ นี่ผ่อเบ็ดนะครับเนอะ เบ็ดบ่ต้องใจ๊หยังนะครับ ใจ๊สาย 12 ปอนด์ปอเนาะ
โอ้ ผม 8
8 ปอนด์นะครับ มันจะบ่ใจ้ดึงเหมือนกับป๋าใหญ่ป๋าหลวงนะ
มันจะกิน
โอ้ นี่ เดี๋ยว ผ่อกันเหอะ มันแนบ แนบหนานี่นะ ผ่อนะ นี่ อันนี้ยังบ่ได้เตื้อเนาะ
ตั๋ว
บ่มีตั๋ว เปิ้นจะมีเทคนิคของไผของมันเนอะ นี่นะ นี่นะ อันนี้ก็ทีมงานเหมือนกันนะ ทีมงานเสิร์ฟของว่าง <laughs> เอ้า
กันทุกคนนะรู้
เนาะ โอ้ แต่นะ ผมจะหื้อนะนี่เนาะ โอ้ เนาะ โอ้ เป็น
นี่ ถังนี่ก็มี
เนาะ ถังนี่ก็มีนะ นี่นะ ครับ โอ้ ทั้งกุ้งทั้งปลากดนะนี่นะ อันนี้ก็มีนะ ตำบักหุ่ง ปลาปะยาป๊อกป๊อก
ยาฆ่าเชื้อก็มี
เอ้า ครับเนอะ ก็เป็นบรรยากาศที่หาซื้อได้ยากนะครับเนอะ อี่ป้ออี่แม่นะครับเนาะ ถ้าไผมาแวะมาเวียนมาแอ่วเมืองเทิงจะไปลืมนี่ ฝายระบายน้ำอิงบ้านร่องหลิวเนอะ มาเยี่ยมมาแหวงได้นะครับเนาะ เป็นสร้างบรรยากาศ สร้างนะครับเนี่ย หลังจากการทำงานนะครับ เครียดมาทั้งวันเนี่ย เฮาก็ปลดปล่อยนะครับเนอะ นะครับเนาะ เอามีอีกก่อนเนอะครับ สวัสดีครับ
โอ้
ครับ
ฟังสวัสดีเตี่ยข้าเจียให้ก่อน
<laughs> มีคนบอกว่า ครูเล่นไอ้แหงนกันน่ะ ไอ้แหงนนี่ลองผ่อเนาะ เปิ้นจะใส่ข่าบ่ใส่ข่าเนาะ เอา กินด้วยกันเนาะ เอาครับ เอา ลองผ่อลอง ปาดเอาเนาะ นี่ใส่ข่าเป็นเข่งเหมือนกันนี่ <laughs> เอาอีกก่อนนะ ใส่ข่านักแกเนาะครับ สวัสดีครับ